หนึ่งสองสาม ฝากด้วยครับร้านสักสไปร์เข็มซิ่งบางใหญ่นะครับตรงข้ามเว็บเกตบางเซ็นทรัลเว็บเกตนะครับ
แค่นั้นพอ
ครับสีสดๆครับ จบหมดครับถ้ามีตังครับ รู้เรื่อง ตัวมาครับจบหมดครับเน้นสีสดครับ ถ้าจะสดกว่านี้ก็คือปาดหนังออกให้เลือดออกนะครับ ถ้าจะสดกว่านี้นะ
สดเส้นคม
โฟกัสนะ นะครับ ขึ้นมาที
อืม
นะครับปลาครับ นะครับ
เห็นอยู่ อือฮึกลับมา
ปลานี่เน้นครับ นี่คือปลาโลมานะครับ นี่ปลาธรรมดานะครับเนี่ย ฝากด้วยนะครับผมร้านสักสไปร์เข็มซิ่งบางใหญ่นะครับนนทบุรีนะครับ Facebook สไปร์เข็มซิ่งนะครับ นี่ครับผมเพิ่งหัดสักครับ ได้ 4-5 ปีแล้วครับ
หัดนานเกิน
ครับขอบคุณครับ